จังหวัดบุรีรัมย์ผู้เข้าร่วมอบรมขอขอบพระคุณท่านจำเริญ วงษ์เพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงนะคะที่
รวมทั้งพี่น้องเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน รวมทั้ง เจ้าของสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ครับยังเป็นรอง มีการพูดถึงว่า จะให้ สวัสดิการของ ภาครัฐที่ทางกระทรวงแรงงานเข้าใจในเรื่องของการประกันสังคมประจำปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นรวมทั้ง4รุ่นมาเพื่อให้พวกเราได้ รู้จักคุ้นเคยถ้าเรา ย้อนหลังไปเมื่อสัก10 ปี เป็นเงินก้อนใหญ่ที่สุด แล้วเราก็จะมีก็ถือว่าเป็นกองทุน3ก้อนใหญ่ๆที่จะดูแลชีวิต
ตอนนี้เด็กน้อยอายุ16 17เนี่ยถ้าเกิดเราทำมาตรา40ให้เขา แล้วก็ สักวันหนึ่งเขาจะมีไปเข้าทำงาน
ในวันนี้จะได้ถามวิทยากรโดยตรงเลยนะครับก็จะมี
สมมติว่าเขาถูกเลิกจ้าง เขาจะมาวกกลับมาตรา
นะครับเพราะว่า บางท่าน มีเปย์มีเซล
แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับก็คือบุรีรัมย์คิดถึงบุรีรัมย์
เงินงานสิทธิประโยชน์
มันที่จะทดแทนนะครับที่เรากลับมาอย่างอิสราเอลนะครับช่วงนี้วิกฤตโลกนะครับ ไม่ว่า รัสเซียยูเครนสมหวังนะครับก็ได้ นะครับก่อนหน้านั้นเข้าไปสถานพินิจ ผมก็ นะครับ สงสาร
เรื่องยาเสพติดโดยเฉพาะเรื่องของ ที่ว่าเนาะ เป็นประธานทราบว่าท่านเป็นประธาน สถานประกอบการที่ทำปูบี จัดตั้งชมรมปูบีนะเมื่อวานในสถานประกอบการนะครับเมื่อกี้เราแวะไปที่โรงงานน้ำตาล นะครับการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดเมื่อกี้ท่านประธานพูดไปแล้วเนาะเรื่องยาเสพติดแต่ว่าของแรงงานนะครับแต่ในการก็มีบางภารกิจที่เรา งานแรงงานอาจจะไม่ได้ลงไปสัมผัสงานเองก็คือสำนักงานแรงงานจังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางเป็นผู้แทนกระทรวง5หน่วยนะครับแต่ละหน่วยก็มีภารกิจที่ค่อนข้างชัดสังคมนะครับก็ แรงงานจังหวัดผมตำแหน่งภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมการมีงานทำการเพราะว่าสมัยกรมแรงงานเนี่ย ภารกิจ30 กว่าปีแล้ว ก็ยังเป็นกรมแรงงานอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ35เรามีกรมแรงงาน กรมแรงงานตอนนี้ก็ยุบแล้วนะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานค่อนข้างมากนะครับการประกอบกิจการของ พวกเรา